สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสุภาษิตชีวิตงามนะครับวันนี้อยู่กับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และแน่นอนครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ฮะสัปดาห์ที่แล้วแหมเรื่องกัลยาณมิตรเอ่ยเรื่องเพื่อนๆเอ่ยนะฮะเราต้องมีความจริงใจซึ่งกันและกันนะครับคุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องนี้เหมือนกันอันนี้น่าคิดนะผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นความจริงแน่ๆที่เกิดขึ้นนะเขาบอกว่า ถ้าการทำงานหนักจะให้ เจ้าร่ำรวยพวกทาสก็คงจะรวยที่สุดก่อนมานานแล้ว
วิชาการจัดการสมัยใหม่เขาบอกอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
Work smart not work hard
อืม
ทำงานให้ฉลาด
ครับ
ไม่ใช่ทำงานหนัก
เออ
คือคนเราเนี่ย
ครับ
การทำงานหนักคือการใช้กาย
ใช่
แต่การทำงานให้ฉลาดคือการใช้สมอง
ฮะ
ซึ่งคนที่ ไม่ค่อยจะมีสมองหรือไม่มีโอกาสฝึกฝนสมองบางทีเขามีสมองดีนะแต่ไม่มีโอกาสฝึกฝน
ไม่มีโอกาสอืม
สุดท้ายก็ทำงานหนัก
อืม
ด้วยการใช้แรงงาน นะแต่บางคนเนี่ย
อืมครับ
ที่ทำงานด้วยความชันฉลาดจะได้งานเยอะโดยไม่จำเป็นต้องออกแรงมากมาย
อืม อืม
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอิจฉา นะคะ
ครับ
ศิลปินที่เขาได้เงินเยอะ
อาใช่อันนี้
ศิลปินเขาไม่ต้องทำงานหนัก
ครับ
แต่เขาทำงานที่ คนอื่นทำไม่ได้ นะ คนที่ร้องไห้ได้โดยที่ไม่มีใครทำอะไรให้เสียใจอ่ะ
อืม อาใช่
เราควรให้ตังค์เขาไหมล่ะ
อยู่ดีเขาก็ร้องเองนะร้องเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะ
คนที่ไม่โกรธแต่สามารถทำให้คนเชื่อได้ว่ากำลังโกรธ
ใช่
นะ
อา
หรือคนที่ร่ำรวยจากการวาดรูปการปั้นรูปละ
ใช่
นั่นน่ะเป็นการที่เขาเป็นคน smart
อ
เขาเป็นคนเฉลียวฉลาดเขาไม่ต้องทำงานหนัก
ืม ครับ
เขาไม่ได้ไปแบกหาม
อืม
นะคะ
ครับ
เขาไม่ได้ไปแบกข้าวสารเขาไม่ได้ไปแบก กรวดหินดินทราย
ครับ
นะแต่
อืม
อย่าคิดว่าคนเราทำงานด้วยสมองไม่เหนื่อยนะ ถ้าใครคิดว่าการทำงานด้วยสมองไม่เหนื่อยนะ
เหนื่อยจริงๆเหนื่อยมากนะ
ช่วยกรุณามาทำอะไรที่ต้องใช้ความคิดหน่อยเถอะแล้วคุณจะรู้ว่า
ครับ
มันก็เปรี้ยเพลียได้โดยที่ไม่มีของหนักจะต้องยก
ใช่ แล้วเพลียกว่าด้วยผมแค่รู้สึกว่าผมว่ามันเพลียกว่าอะผมเคยแบบโอ้โฮเพลียแบบล้ามากคือไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งอยู่เฉยๆเดินไปเดินมานิดหน่อยเหนื่อยล้ามากเลย
แต่ถ้าเราเป็นคน work smart เป็นคนเฉลียวฉลาด
ครับ
ต่อให้งานหนักแค่ไหนอย่างไรก็ตาม
อืม
เราจะทำได้ด้วยความสบายใจ ในตำราเขาบอกว่าคนที่เป็นคนเก่งเป็นคนเชี่ยวชาญ
เพลินๆ ครับ ครับ
จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเชี่ยวชาญนั้น ด้วยความง่ายและสง่างาม
อ๋อด้วยความเชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆด้วยความง่ายและสง่างามใช่ๆ ใช่
คนที่พูดเก่ง
ครับ
เวลาเขาต้องไปพูดครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมง
อืม
เขาจะทำได้ง่ายมากไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลย
ครับ
และวิธีการพูดจาของเขามันก็จะแคล่วคล่องมีพลัง
อืม
นะหนักแน่นไม่เออเอออะอะเงอะเงอะงะงะ
ครับ ใช่
นะคะ
ครับอืม
เวลาพี่ไปบรรยายนะก็ปี
ครับ
แล้วก็คนจัดบรรยายเนี่ย เขาจะมีการจัดเวรเอาไว้
อา
ว่าถ้าอาจารย์คนนี้สมชายเป็นคนขอบคุณนะถ้าเกิดอาจารย์คนนี้มาสมหญิงขอบคุณนะถ้าเป็นอาจารย์คนนี้สมพงษ์ขอบคุณนะ
ครับ ครับ
ก็ปี้บางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่พูดเก่ง
อืม
เขาขึ้นมาเขาจะพูดจาแคล่วคล่อง
อืม
อย่างสะดวกสะดวกสบายสบาย
ใช่ครับ
แล้วดูสง่างาม
อา
แต่บางคนน่ะพี่ซึ่งนั่งฟังคำขอบคุณอยู่เนี่ยนั่งลุ้น มึงจะรอดไหมจะรอดไหมไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยไม่ไหวแล้วโอ้รีบจบก็ได้ไม่ต้องยาวหรอกเอาสั้นๆสั้นๆแต่ลูกเอ้ย
ฮึบ <chuckles> ขอบคุณมากๆก็โอเคแล้ว
ลูกเอ้ยพอดูนี่รู้สึกกระดาษที่ถือมามันก็
สั่นด้วย
สั่นขนาดนั้นเสียงก็เครือๆอยู่ลูกไม่ต้องพูดยาว
เคยเจอ
คือมันไม่สง่างาม
อืม
มันไม่ง่ายได้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำราเขาต้องบอกว่าไม่อย่า work hard แต่ work smart
ครับ
คือทำอะไรเนี่ยต้องทำด้วยความง่ายดาย ทำอย่างแคล่วคล่องแล้วก็ดูสง่างาม
ครับ อืม
นะครับ อะไรที่เราทำไม่แคล่วคล่องมันไม่งามเอางี้
ครับ
ก๊อปปี้ลองไปจัดงาน
อา
นะคะ แล้วเปิดงานด้วยเพลงรำวง
ครับ
นะคะ
อา
ถ้าก๊อปปี้มีคุณนายผู้ว่าและผู้ว่าซึ่งเขารำเป็น
ครับ
เขาก็จะเปิดฟลอร์ให้เราได้อย่างสวยงาม
ใช่
แต่ก๊อปปี้ลองคิดดูถ้าเจอผู้ว่าซึ่งไม่เอาไหนเลยในแง่ของการร้องการรำ
ใช่ อะฮะ
แกก็จะเอาไม้พายแกไปโบกไปโบกมาเนี่ยมือแกก็เป็นไม้พาย
ใช่ ซ้ายทีขวาทีนะ
มันก็จะดูไม่สง่างามและแกก็ยากลำบากมาก
อา ครับ
แค่ให้แกเปิดฟลอร์ รำวงไปหนึ่งรอบแกก็ทำด้วยความยากลำบาก
อา
นะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย
ใช่ๆครับ
เราต้องทำในสิ่งที่เราเนี่ยทำได้ง่าย
อืม ครับ
ทำได้สะดวกทำได้อย่างสง่างาม
อืมนี่ไงนะครับ
นะ อ่ะ
อะถัดไปนะครับ คำโกหกมีหน้าที่กลบเกลื่อนความผิดแต่ไม่มีสิทธิ์กลบเกลื่อนความจริง
ก็คนเราเวลาทำผิดก็จะโกหกนู่นนี่นั่นเพื่อตัวเองไม่ผิด
ครับ
แต่ว่าหลังจากเราแก้ตัวไปสารพัดสารเพแล้วเนี่ย ถามความจริงมันจะเปลี่ยนแปลงไหม ความจริงมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงมันก็อยู่มันอย่างนั้นแหละ
ความจริงมันก็เป็นความจริงมันก็อยู่ของมันเฉยๆไง
คุณจะแก้ตัวยังไงสักแค่ไหนก็ตามสิ่งที่คุณทำผิดมันก็คือผิด
อืม
คุณอาจจะพูดจาทำให้คนฟังว่าคุณไม่ผิดแต่ว่าในความจริงคุณผิดไหมล่ะ
ในความจริงผิด
เป็นถึงได้มีสุภาษิตไทยไง
อะไรครับ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด
อ๋ อ เอาใบบัวมาปิด
ก็แปลว่าความผิดน่ะ
ไม่มิดด้วย ครับ
คุณปิดยังไงก็ไม่มิด
ครับ
หรืออีกอันหนึ่งที่เขาใช้คำว่า กระดาษห่อไฟไม่ได้หรอก
อุ๊ยไม่ได้นะครับมันก็ไหม้หมดอะสิ
คือเรามีไฟอ่ะ
ครับ
ไฟคือความผิด
อืม
แล้วกระดาษคือคำแก้ตัว
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระดาษห่อไฟไม่ได้ฉันใดคำแก้ตัวก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงความผิดไปได้เพราะความผิดมันก็คือความจริง
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคำโกหกเนี่ย พูดกี่ครั้งมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
เขาถึงบอกไงคนโกหกต้องความจำดี
<chuckles> ใช่
ถ้าจำไม่ดีจะไม่รู้ว่าเคยโกหกไว้ว่าอะไร
<chuckles> หลุดนะบางทีเออคุยกับคนนั้นคนนี้
แต่ถ้าเกิดคนพูดความจริงก็พี่เอ้ยพูดกี่ครั้งกี่รอบ
<chuckles> ใช่ มันก็เหมือนเดิม
มันก็เหมือนเดิม
เรื่องจริงนะเนี่ยมันเป็นจริงจริงๆที่มันเกิดขึ้นเลยนะเนี่ย
นะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่าคนที่ จะให้สัมภาษณ์
ครับ
แล้วสื่อมวลชนชอบ
อืม
คือคนที่ไม่ขอคำถามล่วงหน้า
อืม
รู้แต่ว่าอยากจะมาสัมภาษณ์เรื่องอะไร
อะฮะ
แค่นั้น
แค่นั้นใช่
และก็เมื่อมาสัมภาษณ์ถามมาเลย
อืม
เพราะสิ่งที่จะตอบเนี่ยคือความจริง
อืม
แต่คนที่บอกขอคำถามก่อนได้ไหมเนี่ย
อาใช่ๆ
สื่อมวลชนจะเริ่มระแวงแล้ว
อืม
นี่จะไปแต่งคำพูดใช่ไหม
อืม
จะไปเตรียม่ใช่ไหม
ใชๆ
ว่าพอโดนคำถามเนี่ยจะตอบยังไง
ใช่ๆๆๆ
ซึ่งถ้าจะเตรียมตอบที่เป็นเรื่องจริงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเตรียมตอบเพื่อที่จะทำให้คำตอบดูดี
อืม อืม
อันนี้ถ้าสื่อมวลชนเขาจับได้เขาไม่พึงใจนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ในเวลาเคยสัมภาษณ์อาจารย์จะดูคำถามไม่ต้องหนูถามเรื่องนี้ใช่ไหมโอเคมาเลย
เอออันนี้ผม ก็มีคนขอนะเวลาผมจะติดต่อสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากเตรียมไง
เอ๊ะถามอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาผมถามผมก็ถามอะไรที่มัน
แต่ความจริงมันอยู่ในใจอยู่แล้วค่ะพี่ไม่เคยกลัวเลยใครจะสัมภาษณ์พี่มาเลยไม่ต้องเอาคำถามมาหรอก
โน้ด้วยนะ เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเบรกพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันครับกับสุภาษิตชีวิตงาม
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง ยิ่งมองยิ่งแจ๋วเป็นบ้าห่างกันตั้ง3 วา อาหาใจอยากจะกิน ปลากระป๋องอะไรอะคะ
สามแจ๋วครับ ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาซาดีนเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟิน เต็มคำ หอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่เติมน้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆ พร้อมบุกไข่มุก2กลิ่น เลือก Richesse สิครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับเมื่อสักครู่นี้เรื่องคำโกหกนะฮะโกหกร้อยครั้งมันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีความจริงเราพูดเป็นพันๆครั้งพูดจนตายมันก็เรื่องเดียวกันเรื่องเดิมแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาต่อเนื่องกันนะเขาบอกว่าเคล็ดลับความสุขคือการทำในสิ่งที่รัก
อ้าวใช่เลย
ใช่ไหม
ภาษาฝรั่งมีคำคำเดียวเลย passion
อ๋อคือคำนี้
ทำอะไรต้องทำด้วยความรัก
ความรักใช่
และเราจะทำอย่างมีความสุข และเราก็จะไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
อืม มันเพลินจริงอันนี้เรื่องจริง
โอ้ยก๊อปปี้มีคนชอบถามพี่อยู่เรื่อย
คำว่า
อาจารย์สอนทั้งวันเสียงยังไม่ตกเลย
<chuckles> โทษใช่ พูดอะไรตั้งแต่9โมงถึง4-5โมงเย็น
ก็ตอบอย่างเดียวก็รักที่จะพูดไง
ครับ
รักที่จะสอนไง
อืม
มันสอนด้วยความสุขอ่ะ
มันเพลินๆออกมานะเออพูด
มันไม่บอกว่าพอถึงวันที่จะไปสอนไม่ใช่บิดขี้เกียจ
อา
เจอนักเรียนเวรพวกนี้แล้วกูวันนี้
<chuckles>
โอเคโอเค
อา
9 โมงถึงเที่ยงใช่ไหมเอาเดี๋ยวก็บ้วนๆถุยๆมันจบไป
แล้วต้องโทรมันตามมาเรียนหรือเปล่าวะ <chuckles>
คือเราไม่ได้ไปบ้วนๆถุยๆให้ใครฟัง
ครับ
เราเตรียมเนื้อหาสาระมาอย่างดี
อืม ครับ
และเมื่อเราเนี่ยได้สอนไปเราเห็นใบหน้าเด็กยิ้มแย้มแจ่มใสดีใจที่ได้รู้ได้เข้าใจเราก็เป็นสุข
อืม
จะสอนกี่ชั่วโมงมันก็สอนได้โอ้ยนี่สมัยก่อนนะก็ปี้พี่เนี่ย9
<chuckles> ครับ ครับ
ชั่วโมงนะ
โอ้โฮ
ตอนเช้า9ถึงเที่ยง
ครับ
กินข้าวกลางวันเสร็จ
ครับ
บ่ายถึง4 โมง
อา6 แล้วอา
นะ พักแป๊บหนึ่งสอนปริญญาโทปริญญาเอกตอน6 โมงถึง3 ทุ่ม
9
ทั้งวันเนี่ย9 ชั่วโมงทำได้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 
โอ้โฮ
สมัยก่อนตอนที่ สอนกวดวิชา
ครับ
มากกว่านั้นอีก
อืม
สอนธรรมศาสตร์เสร็จ
<clears throat> ครับ
พอเลิกจากธรรมศาสตร์ ตรงเข้าโรงเรียนกวดวิชา
อืม
สอนตั้งแต่5 โมงเย็นถึง2 ทุ่ม
อา
ทุกวัน
โอ้โฮ
คือตารางที่ธรรมศาสตร์ก็มีอยู่แล้ว6 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็มาสอนกวดวิชาอีก
อืม
เสาร์อาทิตย์ได้พักไหมไม่พัก
ไม่พัก
สอนกวดวิชาอีกทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์
โอ้โฮ
ไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
มันไม่เหนื่อยนะเพราะว่าเรารักเราชอบงั้นการทำงานเนี่ยมันต้องทำอย่างมี
อืม อืม
passion ทำในสิ่งที่เรามีความสุข
ครับ
แต่ถ้าให้เราทำอะไรบางอย่างที่เราไม่มีความสุขเนี่ยมั่นไม่ได้อะ
ใช มันดูฝืนทำแล้วมันไม่
อ
ได้เลยออกไม่ดีด้วยครับ
ย่างเช่นตอนที่
ครับ
ปีพี่สอบเข้ามหาลัยปี 2509
ครับ
เป็นปีที่ทบวงมหาวิทยาลัยทดสอบ
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าแทนที่จะให้เด็กสอบพร้อมกันหมดและให้เลือก6อันดับเนี่ยนะสมัยพี่นะ รุ่นก่อนพี่กับรุ่นหลังพี่เขาเป็นแบบนี้กันก็คือ ทางด้านทบวงจัดสอบ
ครับ
คนที่สมัครสอบก็เลือกได้ 6อันดับจะติดอันดับไหนก็ว่ากันไป
6อันดับ ตามคะแนนว่าไปครับ
แต่สมัยพี่เขาทดลอง
อ๋อเป็นทดลอง
ว่าลองให้ธรรมศาสตร์จุฬามหิดลเกษตรเชียงใหม่ขอนแก่นแยกสอบสิ
อืม อ๋อครับ
โอ้โหปีนั้นนะก็พี่ต้องสอบจุฬาสอบธรรมศาสตร์สอบเกษตรสอบเชียงใหม่สอบมศวสอบหมดเลย
ครับ อืม แยกสอบครับ
แยกสอบ
อืม
เอาล่ะเราก็อยากเข้าอักษรศาสตร์จุฬาเราก็เข้าได้เพราะพี่เข้าได้ทุกแห่งที่พี่สอบ
อืม
ก็เลือกไปอยู่อักษรศาสตร์จุฬาด้วยความรักอย่างที่ว่า
ครับ
แต่พอไปถึงปั๊บรุ่นพี่เนี่ยนะคะรุ่นเดียวกับที่พี่
อืม
สอบเข้าอักษรศาสตร์จุฬา160 คน
ครับ
มีผู้หญิง156 คนมีผู้ชาย 4 คน
โอ้โฮ โอ้โฮ
ไอ้นั่นมันยังไม่เท่าไร
ครับ
แต่ว่าประธานรุ่นก็คืออยู่ปี
อา
4นะไม่ใช่ประธานรุ่นประธานคณะอยู่ปี
อาๆ ประธานคณะครับอืม
4เขาก็จัด ให้รุ่นน้องมาแล้วเขาก็บอก สำหรับนิสิตชายทุกคน
ครับ
ขอให้ลงกีฬาทุกประเภท
อ๋อ
ถ้าเป็นกีฬาประเภทใดที่ต้องการทีมมากกว่า4คน
ครับ
เดี๋ยวรุ่นพี่จะลงไปช่วย
อืม
แปลว่าถ้าบาส5คน4 คนต้องลง
อา ต้องลงอะพี่มา 1
แถมให้ 1คน
อืม
ถ้าเกิดตะกร้อ3คนนะมีอยู่ 4คนนะต้องลง3คน
อาโอเค อาสำรอง1ได้ <chuckles>
ฟุตบอล11คนมีอยู่4เดี๋ยวรุ่นพี่ลงให้7คน ลักบี้ก็เช่นเดียวกันนะ
อารักบี้จุฬา
พี่นั่งนึกภาพตัวเอง
อาน่าเล่นนะ ลงเล่นกีฬานะ
กูจะเล่นตะกร้อไงวะ
<laughs> อ๋อ
บาสพอจะเล่นได้นะโอเคแต่ตะกร้อนี่นะนึกในใจ
บาสอา ครับ ตะกร้อนะ
สกรัมลักบี้กูจะไปสกรัมกับใครยังไงวะ
<chuckles> ไหล่ชนนะไหล่ชนเนี่ยครับ
ไอ้วิ่งเนี่ยพอจะได้นึกในใจพี่ลาออกเลย
โอ้เหรอครับ
ลาออกเลยพี่อยู่จุฬา7 วันเอง
พอประชุมคณะเสร็จแล้วนี่
ลาออกเลย
<laughs> โอ้โฮ
โชคพี่ดีบ้างนั้นปีนั้น1สอบแยกนะ
ครับ
2จุฬาเปิดวันที่6มิถุนา
อะฮะ
ธรรมศาสตร์เปิด16มิถุนา
อ๋อ
พี่ก็เลยไปเรียนจุฬาอยู่สัปดาห์หนึ่ง
ครับ
แล้วพอเจอปัญหานี้ปั๊บ
อืม
มอบตัววันสุดท้ายของธรรมศาสตร์มอบตัวทันน่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าคะแนนเราถึงยื่นไปแล้ว
ไม่คือเราเลือกแล้วไง พี่สอบเข้าจุฬาได้สอบเข้าธรรมศาสตร์ได้สอบเข้าเกษตรได้สอบเข้าเชียงใหม่ได้สอบได้มศวสอบได้หมดเลย
อ๋อ อาครับ ครับ
เราก็ต้องสละ
อืมๆอะฮะ
เกษตร สละเชียงใหม่
เชียงใหม่อา
แล้วทีแรกสละธรรมศาสตร์ด้วยนะแล้วก็สละมศว
ครับ อืม
แล้วก็ไปลงทะเบียนจุฬาโอ้ใส่เสื้อคอรัดประแตนสีเทาถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชน
อา สวยมี
นักศึกษาเรียบร้อย
ตราสัญลักษณ์ด้วยนะ
แต่พอประธานคณะมาบอก
ครับ <chuckles> ล
ลงทุกกีฬาตายแล้วกูเอ้ยเสรีเตะตะกร้อนึกภาพไม่ออกเลยกูจะกระโดดขึ้นไปไงวะเนี่ย
<chuckles> รักบี้ด้วยนะที่ไทย
ต้องไปสกรัมกับเขาเนี่ย
<laughs>
เอาวะอย่าอยู่เลย
<chuckles> โอเค
ก็เลยลาออกจากจุฬาแล้วก็ไปอยู่ธรรมศาสตร์เพราะ
สงสาร3 คนที่เหลือนะ
คือ ใจเรามันอ๋อจำคนที่เหลือเหรอ
ไปไหนครับ
ตามมาธรรมศาสตร์อยู่อีกคนหนึ่ง
อ้าวจริงเหรอโอ้โฮ
ตกลงเหลือ2 คน
โอ้โฮ
เพราะคนนั้นเขาก็สอบเข้ารัฐศาสตร์จุฬาธรรมศาสตร์ได้
อ๋อครับ
เขาเข้าอักษรศาสตร์จุฬาได้เขาเข้าธรรมศาสตร์จุฬาได้
ครับ
ไอ้รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ได้เขาก็มาอยู่ที่ธรรมศาสตร์
อืม อ๋อ
เขาก็คงไม่ไหวเหมือนกัน
<laughs>
กีฬาทุกประเภทคือบางประเภทไอ้อย่างว่าบาสเราก็พอจะมั่วๆไปได้เนาะ
อาครับอา
วอลเล่ก็อาจจะพอชูได้บ้างมั้ง
ตีไป
แต่ตะกร้อเนี่ยนึกภาพไม่ออกจริงๆนะ
เราต้องลงแข่งในนามคณะอักษรนะ
กระโดดเตะไงว่าเตะยังเตะไม่ได้จะกระโดดเตะตะกร้ออย่างที่เขาตบกันเพาะปุ๊บวะเนี่ย
นี่ไง
นึกภาพไม่ออกเลย ออก
<chuckles> เออฮะ
คือเราทำอะไรที่มันไม่มีความสุขทำอะไรที่มันไม่มีความรักมันเหนื่อยมันทำไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วมันก็ดูฝืนด้วย
แต่ตอนพี่เด็กๆเนี่ยพี่เป็นนักกีฬาวิ่งกับนักกีฬากระโดดไกลนะ
โดดไกลเลย
สมัยพี่อยู่ชั้นประถมเนี่ย
ครับ
ความที่เป็นตัวผอมเนี่ยโอ้โห ปุ๊บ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 
โดดไกลนะ
ไปไกลเลยแหละนะคะแล้วก็วิ่งผลัด4 คูณ 100อะไรต่างๆทำได้ตอนนั้นน่ะ แต่แหม กีฬามหาวิทยาลัยเรานั่งนึกประเภทกีฬาทุกประเภท หลับตานึกภาพตัวเองไม่ออกเลยบางกีฬาว่าเราจะไปยังไง
เล่นยังไงนะ
จริงๆก็เลยถือว่าไม่มีความสุขค่ะ
นี่ไงเพราะฉะนั้นความสำเร็จมันก็จะอยู่ในความรักในสิ่งที่ทำเช่นเดียวกัน
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พี่เป็นคนสอนหนังสือเป็นนักพูดอะไรต่างๆมันก็เกิดจากที่เรารักที่จะพูดเรารักที่จะทำก็เลยทำได้ดีไง
ฮะแล้วมันก็ทำให้เราสำเร็จนั่นเองนะครับความสุขกับความสำเร็จมันก็จะเกิดจากความที่เรารักในสิ่งที่เรากำลังจะทำนั่นเองนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้าเรากลับมากับสุภาษิตชีวิตงามครับ
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth รารักโลก
Not a collection, it's our mission.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง ยิ่งมองแจ๋วเป็นบ้าห่างกันตั้ง3 วา อาหาใจอยากจะกิน ปลากระป๋องอะไรอะคะ
สามแจ๋วครับใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาซาดีนเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับนะฮะพี่ครับ
นี่ พี่จะเล่าให้ฟังนะ
ครับ
ไม่ จะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
นะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่พี่อยู่ม.ปลาย
ครับ
พี่ไปบ้านเพื่อน พี่สาวเขาอยู่อักษรศาสตร์จุฬา
อาครับ
แล้วก็วันที่เขาจะรับปริญญาเขาก็เอาครุยมาแขวนไว้ที่บ้าน
ครับ อืม
พี่ก็ไปบ้านนั้น
ครับ
พี่ก็ไปหยิบเสื้อครุยเขามาใส่เพราะเราก็มั่นใจแล้วว่าเราจะเรียนอักษรศาสตร์จุฬา
เอาเสื้อคลุยมาใส่ อา ครับ
พี่เขาทัก
เหรอครับ
เขาถือนะ
อา
ยังไม่ได้เรียนเนี่ยเขาไม่ให้ใส่นะ
ครับ
ถ้าใส่ตอนยังไม่ได้เรียนนี่ระวังจะไม่ได้ใส่ เราก็นั่งนึกในใจเฮ้ยเรียนอย่างเราทำไมจะเข้าอักษรศาสตร์จุฬาไม่ได้
อืม ตอนนั้นเราคิดว่าอาจจะไม่ติดอย่างงี้นะ
ไม่ใช่ เราคิดว่าต้องติดแน่ๆ
อาครับ
เราไม่ห่วงเลยการที่เขาบอกว่าอย่าไปใส่นะเดี๋ยวจะไม่ได้ใส่
อืม อา
นึกในใจ อักษรศาสตร์จุฬาชั้นที่หนึ่งกรุงเทพคริสเตียนไม่มีทางเลยจะเข้าไม่ได้ต้องเข้าได้
อา ประกาศรายชื่อมาเข้าได้แน่นอนปุ๊บ
เราก็ใส่
อา
แล้วพอประกาศมันก็ได้สอบเข้าได้จริงๆ
อาก็ไม่เห็นจะต้องแบบเฮ้ยแคร์อะไรเลยก็ใช่แล้วไง
แต่สุดท้ายก็มีเหตุเรื่องกีฬาเนี่ยทำให้ไม่ได้เรียนสุดท้ายก็เลยไม่ได้เรียนจริงๆนั่นไปใส่เสื้อครุยก่อนเรียนไง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
โอเค
<laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับนี่ก็เป็นรายการสุภาษิตชีวิตงามสัปดาห์นี้นะครับเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับผมจิรัฐวัฒน์ศิริบุตรและอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ